สวัสดีครับ สวัสดีทักทายกำยามเช้านะครับ โอ้ย กล้องมันยังมาต่ำอี้เนี่ยนะครับ อ้าว นะครับ สวัสดีทักทายยามเช้านะครับ อรุณสวัสดิ์นะครับ เช้านี้เราก็จะมาทำอาหารเช้ากันนะครับ เป็นแบบอาหารง่ายๆ ครับ ก็จะมีไม่กี่อย่างนะครับ วันนี้ก็จะใช้ไข่ไก่นะครับผม มันฝรั่งแล้วก็ขนมปังนะครับ มาทำคอนเทนต์กันนะฮะ เริ่มเลยนะครับ ไม่อยากจะรีรอแล้วนะฮะ เดี๋ยวจะทำการปิ้งตัวของขนมปังก่อนนะครับเพื่อนๆ นะครับ ทำกันง่ายๆ เร็วๆ นะครับผม จะได้ไปทำอย่างอื่นต่อนะครับ เอา ติดแก๊สจ้า โอเคนะจ๊ะ เราจะปิ้งขนมปังก่อนนะครับเพื่อนๆ ขนมปังที่ปิ้งในวันนี้ก็จะเป็นขนมปังโฮลวีตนะครับ ทำเองไหม ไม่ได้ทำเองนะครับ เราจะใส่เนยไปในกระทะก่อนนะครับ ใส่ไปเพื่อที่จะละลายตัวน้องเนยนะครับผม ให้ละลายในกระทะเลยนะครับ เพื่อนๆ โชะ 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 นะฮะ นี่นะครับผม ระหว่างนั้นเราก็เอามันฝรั่งเนี่ย มันฝรั่งนี่ทำการปิ้งมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม และก็เก็บไว้ในตู้เย็นนะครับ เราจะผ่ามันฝรั่งเป็นสี่ส่วนแบบนี้นะครับ แล้วแต่ความชอบนะครับ บางคนชอบครึ่งเดียว แต่บางคนชอบสี่อย่างอ้ายโจ๊กนะครับ ตัดไปได้เลยนะครับ อ้าว น้ำมันกระทะร้อนดีแล้ว ใส่ขนมปังไปนะครับ แล้วก็เอาตัวของขนมปังไปหมุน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 แบบนี้นะ คือตัวน้ำมันนะครับผม หรือว่าตัวเนยเนี่ยเข้าไปซึมในตัวของขนมปังนะครับ ครับ โอ้ย กลับหน้ากลับหลัง ปิ้นด้านนั้น ปิ้นด้านนี้ต่อนะครับเพื่อนๆ จากนั้นนะครับ เราก็จะโรยผงออริกาโน่ไปเล็กน้อยนะครับ ชุบ นี่ โอ้โห ชอบมากเลยครับ อ้ายโจ๊กกับออริกาโน่นะฮะ แล้วก็หยอดเกลือเข้าไปนิดนึงนะครับ นะ ขนมปังนะจ๊ะ นะฮะ เดี๋ยวจี่ต่อไปนะครับเพื่อนๆ ระหว่างนั้นเราก็จัดจานนะฮะ วันนี้เราจะกินกันแบบง่ายๆ นะครับ มี ผักสลัดแบบนี้นะจ๊ะ เอานะครับ มีผักสลัด มีมะเขือเทศ นี่ แล้วก็มีแค่นี้แหละครับ <laughs> มีตะอีนะครับ อรุณสวัสดิ์ที่คนที่เข้ามาชมตัวนะครับ อรุณสวัสดิ์คุณชูก้านะครับ คุณชูก้าสวัสดีครับวันนี้จะมาทำขนมปังนะฮะ ขนมปังไข่ดาวนะครับ ผมมารับประทานด้วยกันนะครับ เอาเสร็จแล้วหนึ่งนะครับ เอาเสร็จแล้วอีกหนึ่งนะครับ เอาไว้นี่ก่อน ไม่ได้แต่งเตือนนะครับ ต่อไปเราก็จะเอามันฝรั่งนะครับผม มันฝรั่งเข้าไปนะฮะ จีเหมือนกันนะครับเพื่อนๆ เอาด้านนี้นะครับ เอาด้านนี้นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับ สวัสดีคุณชูก้าด้วยนะครับ ตอนนี้เราเอามันฝรั่งนะครับผมใส่ไปในกระทะนะครับ แล้วก็ใส่เนยเข้าไปนะครับ คือเนยเข้าไปทอดตัวมันฝรั่งนะครับ มันฝรั่งนี่ทำการอบการต้มมาเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆ นะครับฟรึบฟรึบฟรึบนะครับ ผมเอาหน้าถูกับกระทะนะครับ หน้ามันฝรั่งนะครับ จากนั้นเราก็รอแต่งจานตรงนี้ต่อนะครับ อันนี้เราแต่งเสร็จเรียบร้อยหนึ่งจานนะครับ นี่ครับ อันนี้แต่งเสร็จเรียบร้อยหนึ่งจานแล้วนะครับ อุ้ย ต่อไปเราก็มาแต่งจานนี้ต่อนะครับ เอาที่คิดว่าเขาเท่นะว่านะครับ ไม่ต้องไปลีลาอย่างมากมายนะครับผม มีสองจานอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้ไม่ได้ใจแล้วย้ายไปก่อนนะครับ ตื่นดีแล้วหรือยังครับ คุณชูก้านอนอยู่บนเตียงอยู่หรือเปล่านะครับ วันนี้อ้ายโจ๊กจะขอเสิร์ฟอาหารเช้าสุดหรูนะครับสำหรับบ้านอ้ายโจ๊กนะครับผมให้กับคุณชูก้านะครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์นะครับ สวัสดี 10 ท่านนะครับ กลับด้านสักเล็กน้อยนะครับผม ปิ้นไปปิ้นมาครับ จะได้มีความหอมแล้วก็สุกทั่วถึงนะครับ ครับ ผมมือจับเลยนะครับ โอ้โห อันนี้มันฝรั่งนะครับ เราจะกินทดแทนตัวคาร์โบไฮเดรตนะครับ ซึ่งวันนี้เราต้องการคาร์โบไฮเดรตเยอะมากนะ เนื่องจากว่าอากาศบ้านเรามันเย็นนะครับ ต้องกินอะไรอย่างมันอุ่นๆก่อนนะครับ จากนั้นเราก็โรยเกลือไปนะครับ โรยเกลือไปนะครับ โชะนะครับ โรยเกลือเข้าไปที่มันฝรั่งนะครับ คือออกรสปลาแรมปลาแรมนะครับผมเหมือนกับขี้มูก <laughs> ไม่ใช่นะครับคือมันออกเค็มๆนิดๆนะครับ เพราะว่าอาหารถ้ามันออกเค็มนิดๆเนี่ยมันจะทำให้การรับประทานอาหารดีขึ้นนะครับ เราจะรับรสอื่นๆได้นะครับ จี่กันแบบนี้เลยนะครับ หมุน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 นะครับ อ้าว โรยออริกาโน่กันอีกแล้วจ้านะฮะ โรยออริกาโน่จ้า ชุบ โอ้โห โรยปุ๊บก็หอมปั๊บ โรยปุ๊บก็หอมปั๊บ อ่ะ แล้วก็พริกไทยนะครับ ใส่พริกไทยเข้าไป ปึ๊บ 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 อ้าว แล้วก็หมุนจ้านะครับ แล้วก็รุบดีหน่อยนะฮะ โอ้โห นี่สีสันสวยงามเลยนะครับเพื่อน ฟรึบ นะ ขั้นตอนการทอดมันเราก็เสร็จแล้วนะครับผม ได้สีสันที่น่าพิสมัยเลยนะฮะ ชอบแบบนี้นะฮะ แบบหอมๆ หอมเนย หอมออริกาโน่นะฮะ หอมความเป็นเกรียมๆ ของกระทะด้วยนะครับ อ้าว แบบนี้ อ่ะ นะ ต่อไปนะครับ เราก็จะทอดไข่นะครับ ทอดไข่จ้านะครับ แล้วใส่น้ำมันจ้านะฮะ ใส่น้ำมันใส่เนยนะครับ แล้วแต่ชอบนะครับ นี่ เอาไฟแบบอ่อนๆ นะครับเพื่อนๆ ใส่ไฟแบบอ่อนๆ แล้วเดี๋ยวเราจะครอบฝานี้นะครับ บ้านเราชอบครอบนะครับ เอา ทีนี้เราก็จะใส่ไข่ลงไปนะครับเพื่อน ฟรึบ แหม ตอกไข่ลงไปครับ โชว์ นี่เลยนะจ๊ะ โอ้โห สวยงามตามท้องเรื่อง ขอถ่ายวิดีโอไว้ก่อนนะครับ โอ้โห สวยงามมาก การทอดไข่แบบนี้นะครับ เป็นการทอดแบบโรงแรม เอ๊ะและ อู้ดีเข้าตัวนะครับผม ทอดเหมือนกับโรงแรมทอดกันนะครับ คือจะมีลักษณะของไข่แดงอยู่ตรงกลางนะครับ ไข่ขาวอยู่ตรงฮิม โอ้โห นะครับ มองไปทางใดนี่ก็สีสันน่ากินเหลือเกินนะครับ ขี้อวดก็เกาง่าวนะครับ ขี้อวดก็เกาง่าวนะครับ ฟรึบ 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 อ้าว นะจ๊ะ นะครับ ปิดฝาครอบจ้ะ นะฮะ โอ้โห วันนี้อาหารเช้าของเราวันนี้เป็นอาหารเช้าเพื่อสุขภาพ มีทั้งคาร์โบไฮเดรต วิตามิน เกลือแร่ และก็คลอโรฟิลล์ และก็เปิ้นฮ้องว่าตัวของเบต้าแคโรทีนที่อยู่ในตัวมะเขือเทศนะครับ อ้าว บางคนบอกว่าไม่ชอบกินมะเขือเทศดิบ เดี๋ยวอ้ายโจ๊กจะเอาไปกริลให้เพื่อนๆ ก็ได้นะครับผม ได้เลยทุกสิ่งทุกอย่าง โอ้โห นะ ตอนนี้ไข่ของเรานี่น่ากินมากๆ นะครับ หอมก็หอม ลำก็ลำนะครับผม โอ้โห ถ้าว่าจะขายนี่ ถ้ากึ๊ดว่าจะหื้อตี๋ราคาขายนะครับ มีไข่ดาวเหียฟองนะครับผม มันฝรั่งเหียนะครับ สองอันนะครับผม ขนมปัง ถ้าขาย 39 บาทนี่จะได้ขายก่อนะครับ บ่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แอบตกแต่งให้มันสวยงามโดยการใส่ นี่นะ หรือออริกาโน อ้ายโจ๊กเป็นคนชอบออริกาโนมากเลยนะครับ เป็นคนติดออริกาโนเป็นคนเสพออริกาโนนะครับ ใส่ในเมนูประเภทย่างๆแบบนี้นะครับผมย่างๆที่มีน้ำมันโดยนะครับผมแล้วก็มีอย่างที่มันกรอบๆหอมๆนะครับเนื้อหมูเนื้อวัวเนื้อปลานะครับแล้วก็ใส่ออริกาโนเข้าไปเนี่ยมันจะมีกลิ่นหอมขึ้นมานะครับอ้ายโจ๊กชอบแบบนั้นนะครับถ้าว่าหาไม่ได้ป้าอ้ายโจ๊กก็จะมีต้นโรสแมรี่อยู่นะครับ เอาละอันนี้เสร็จไปแล้วหนึ่งจานนะครับเพื่อนๆ ฟรึบนี่วึบวึบวึบเอาใส่จานไหนเอาใส่จานนี้นะครับ โอ้โหไข่เด้งดึงเด้งดึงเลยเป็นน้องหมูเด้งเลยนะครับเอาแหมกำนะครับสำหรับการทอดไข่นะครับสไตล์อ้ายโจ๊กนะครับอ้ายโจ๊กก็จะใส่เนยเข้าไปก่อนอีนะครับเพื่อนๆนะครับ อ้ายโจ๊กใช้ไฟอ่อนนะครับในการทอดนะครับตอนนี้กระทะทำมันฮ้อนขนาดเลยนะครับสวัสดีครับไอ้สุรชัยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านอ้ายโจ๊กนะครับวันนี้อ้ายโจ๊กก็จะ มาทำชุดอาหารเจ้านะครับเสิร์ฟเพื่อกับเพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ แล้วก็ละอ่อนชอบมาดูช่องอ้ายโจ๊กตอนเจ้านะครับก็เลยว่าจะลวดสอนการเนี่ยกับข้าวให้ละอ่อนเลยนะครับ นี่นะครับน้องๆหนูๆครับเวลาเราตอกไข่กับเหลี่ยมโต๊ะแล้วนะครับขอบโต๊ะอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับผม ไข่มันจะร้าวสักหน่อยนะครับน้องๆก้อยๆน้องๆก้อยๆใกล้ๆนะครับไม่ต้องกลัวนะครับใกล้ๆกันที่กระทะแล้วก็ค่อยๆง้างเปลือกไข่ออกมาครับแล้วก็ค่อยๆหยอดนะครับน้องๆก็จะได้ไข่ลักษณะแบบนี้นะครับผม มาเสิร์ฟในอาหารเจ้านะครับ คุณลุงก็จะขอแนะนำนะครับคือเอาฝาหม้ออย่างก็ได้มาครอบที่ต่อนะครับ เพื่อเป็นการอุ่นนะครับผมอุ่นตัวไข่ด้านบนนี่คือสุกนะครับอ้าวสวัสดีครับน้องปูน้องปูสวัสดีครับ น้องปู เดี๋ยวอ้ายโจ๊กจะแต่ง อาหารเจ้าให้ทุกคนกินนะครับวันนี้เราได้ทำการกิวตัวของมันฝรั่งนะครับผมแล้วก็ตัวของขนมปังนี่อ้ายโจ๊กทำเป็นขนมปังกรอบแบบ หยอดผงออริกาโน่เข้าใส่ตัวนะครับก็จะมี หน้าตาลักษณะอย่างนี้นะครับสีสันมันอาจจะเปล่งไปสักหน่อยนะครับเพราะว่าไฟบนหัวนี่มันสว่างขนาดเลยนะครับขอเสิร์ฟให้กับเพื่อนๆนะครับ สวัสดีนะครับไอ้บ่าวขึ้นนะครับยินดีต้อนรับสู่บ้านอ้ายโจ๊กนะครับที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ นี่นะครับอ้ายโจ๊กก็จะเช็คของไปเรื่อยๆนะครับผมต่อไปนะครับ อันอยากจะให้ไข่ดาวนี่มันมีความปลาแหลมปลาแหลมสักหน่อยนะครับอ้ายโจ๊กก็จะ หยอดเกลือเข้าไปนะครับวันนี้เราใช้ไฟฮ้อนนะครับสีอันนี้จะรูดสุกอันนี้เป็นของพี่แอนนะครับพี่แอนจะชอบกินแบบสุกๆหน่อยนะครับใส่เกลือเข้าไปนะครับ แล้วเอามือตบตบตบนี่ตบเอาขี้มือขี้มูกใส่เข้าไปตัวนะครับแล้วก็ ใส่ตั๋วใบออริกาโนเข้าไปนะครับ นี่จะดูมีความเป๋นฝรั่งขึ้นมาทันทีเลยนะครับ ถ้าฝรั่งมาหันบอกว่า โอ้โห อันนี้มัน same same นะผม เมนูอาหารตี้ไอเกยรับประทานเนี่ยนะครับ ฝรั่งก็จะว่าอย่างอี้นะครับผม แต่เฮาก็บอกว่าเฮานะไปเฮียนแบบคุณมานะครับ ก่ำลังหิวข้าวพอดีเลยนะครับผม เดี๋ยวเฮากิ๋นนี่ฮองต๊องกั๋นเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเฮาไปอึกอึกอึกกั๋นนะครับเนาะ อ้ายเนาะ <laughs> อากาศมันเย็นมันฮือนะครับ อึกอึกอึกตวยมีจี๊นปิ้ง จี๊นย่างไปตวยนี่ก็จะดีต่อใจ๋และจะดีต่อสุขภาพขั้วปอดนะครับ จะได้หายใจ๋โล่งๆ นะครับ เอาละนะครับผม เสร็จแล้วนะครับ สำหรับไข่ดาวฟองนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับผม เปื้อนๆ ตี้เข้ามาทักทายกั๋นสำหรับเจ๊านี้ตวยนะครับ สวัสดีทักทายน้องหลอนก่อนนอน น้องปู น้องผึ้งนะครับผม อ้ายบ่าวกึ้นนะครับผม อ้ายสุรชัย ซื่อตรงการช่างครับผม นะครับ ขอบคุณนักๆ ตี้มาจ้วยอ้ายโจ๊กเก็บหลักกิโลนะครับ สำหรับเจ๊านี้นะครับ ก็ขอหื้อทุกๆ ท่านนะครับผม มีแต่ความสุขนะครับผม รังสรรค์คลิปวิดีโอนะครับผม คลิปยูทูบอย่างสนุกสนานนะครับ ต๋ามแนวทางวิถีของแต่ละคนนะครับ ขอหื้อทุกคนปังๆ ในทุกๆ วันนะครับผม อ้าว แล้วเดี๋ยวเราเจอกั๋นใหม่ในรันเวย์หน้านะครับ สำหรับรันเวย์นี้ขอลาเพื่อนๆ ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ มีความสุขนะครับ เจ๊านี้นะครับ สวัสดีทั้งวันเลยนะจ๊ะ ครับ ปี้แอนอู้งานแหมแล้ว แม่นแล้วครับผม ปี้แอนยังบ่ลุกนะครับ อ้ายกึ้นครับ บ๊ายบายนะครับ สวัสดีครับ กึบกึบกึบเลยนะครับ กึบกึบเลยครับ